โอเคสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นการรีผลงานที่เคยทำไว้ครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ของใครคนไหน แต่เป็นของเธอผู้นี้นางเอกประจำอีเวนท์ที่ผ่านมา ผู้ช่วยหัวหน้าแม่ครัวของชมรมโภชนาการที่โด่งดังที่สุดในเกนาหนึ่งในตัวคอนเทนต์ประจำเกเฮนาเจ้าของฉายาอร่อยถูกใจ ลมหายใจถูกลืม ชื่อเสียงเรียงนามของเธอคนนี้ก็คือ Ushimaki Juri เป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งของสถาบันเกเฮนาน้องจูริมีอายุ สิบห้า ปี มาพร้อมกับไซส์บิ๊กเบิ้มเรากับมาม่าบิ๊กแพ็คก็ไม่ปาน ตัวน้องจูริเกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม มีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สังกัดในปัจจุบันของน้องก็คือชมรมโภชนาการของเกนา ในส่วนบุคลิกของน้องจูริ น้องจูริเป็นสาวน้อยที่เรียบร้อย ขี้ตกใจ ขี้กลัว ขาดความมั่นใจในตัวเอง เป็นรุ่นน้องที่แสนดีที่แสนจะเชื่อฟัง โดยเป็นสาวน้อยที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการเป็นแม่ครัวโดยเอารุ่นพี่อย่างฟูกะเป็นแบบอย่าง แน่นอนว่ามันอาจจะห่างไกล แต่อย่างน้อยขอแค่มีคนทานเธอก็ดีใจแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกับฟูกะแล้วน้องจูริจะยังมีฝีมือที่ห่างชั้นกันมากในด้านการครัว ซึ่งหากเทียบระดับกันแล้ว เธอจะอยู่ในระดับของแม่ครัวฝึกหัดมือใหม่ ความอร่อยจากฝีมือของจูรินั้นตอบได้ยาก เพราะผลมันค่อนข้างสุ่ม ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เอ่อ ที่เสียก็น่าจะเป็นกระเพาะกับลำไส้นั่นแหละนะ ในส่วนผู้ที่ให้เสียงพากย์ของน้องจูริก็คือคุณทาคานาเบะลุย ในส่วนงานอดิเรกของเจ้าตัวก็คือน้องจูรินั้นชอบทำวิจัยอาหารด้วยตัวเอง และในเวลาว่างเธอก็ปลูกผัก และก็มีการไปทำงานพาร์ทไทม์อีกด้วย เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Ushimaki Juri ข้อแรกถึงเจ้าตัวจะมีฝีมือการทำอาหารที่ยอดแย่ แต่ก็มีฝีมือในการเลือกซื้อเลือกหาวัตถุดิบที่ดีเยี่ยมฟูกาตันได้ให้คอมเมนต์ไว้ว่าไม่มีใครที่จะหาของดีราคาถูกได้ดีกว่าจูริอีกแล้ว ข้อที่สอง นอกจากเรื่องวัตถุดิบแล้ว น้องจูริยังมีความสามารถในการแก้ปัญหาเรื่องวัตถุดิบที่มันขาดได้อีกด้วย ซึ่งเคสนี้น้องน่าจะได้รับการสั่งสอนมาจากมือโปรอย่างน้องฟูกะ ข้อที่สาม เราได้พูดถึงเรื่องผักที่น้องจูริปลูก ผักที่น้องจูริปลูกน้องไม่ได้ปลูกเล่นๆ แต่เป็นการปลูกแบบเอาจริงเอาจังเพื่อนำมันไปเป็นอาหารให้กับนักเรียนเกน่าส่วนสาเหตุที่ต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าพวกเธอโดนตัดงบ ข้อที่สี่ นอกจากทักษะการเลือกวัตถุดิบแล้ว น้องจูริยังมีทักษะอื่นๆอีก เช่น เธอมีความสามารถในการจดจำและประมวลความคิดที่ค่อนข้างเร็วมาก นอกจากนั้นก็มีความสามารถในการทำความสะอาดที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เรียกได้ว่านอกจากเรื่องการทำอาหารแล้ว ความสามารถอื่นๆของเธอก็จัดว่ายอดเยี่ยมเกือบทั้งหมดเลยทีเดียว ข้อที่ห้า ถึงแม้ว่าจะเห็นน้องผอมบางแบบนี้ แต่แขนเล็กๆของน้องสามารถแบกกระสอบมันฝรั่งของชมรมโภชนาการได้ ซึ่งเจ้ากระสอบมันฝรั่งที่มีขายตามร้านทั่วไปนั้น จะมีน้ำหนักประมาณ สิบ กิโลกรัม เพราะงั้นน้องแกจึงแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด ข้อที่หก ซอสปรุงรสที่อิซุมิเป็นผู้ครอบครองนั้น ที่จริงแล้วคือสิ่งที่น้องจูริทำขึ้นมา แน่นอนว่าสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่มีอันตรายถึงชีวิต และถ้าคุณไม่ได้มีกระเพาะทรงพลังอย่างน้องอิซุมิก็อย่าได้ริลองมาเด็ดขาด ข้อที่เจ็ด หนึ่งในเมนูที่กล่าวขวัญในเนื้อเรื่องนั้น มันเกิดจากฝีมือของน้องจูริ ซึ่งมันก็คือเมนูอาหารสุดพิเศษที่ทำให้เกิดอาการรู้สึกคุณค่าของชีวิต โดยผู้ที่ได้ลิ้มลองรสชาตินั้นก็คือท่านฮานุมะมาโกโตะผู้นั้นนั่นแหละ ข้อที่แปด ข้อสังเกตเกี่ยวกับน้องจูริก็คือ ถ้าเป็นอาหารคาว มันมีโอกาสสูงมากที่จะผิดพลาด ซึ่งมีโอกาสทำให้เกิดแทนจังหรือหม้อมีด่วนดึบๆออกมามากกว่า แต่ในกรณีที่เป็นของหวานหรือเครื่องดื่มนั้น โอกาสที่จะเป็นแพนจังหรือสิ่งมีชีวิตจากต่างมิตินั้น มันจะมีน้อยกว่า โดยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าคิดว่ามันอาจจะเป็นหลักการทำงานของมันอย่างหนึ่งก็ได้นะ ข้อที่เก้า จากข้อเมื่อครู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นของหวานก็ตาม แต่ถ้ามันไม่ออกผลลัพธ์แบบดีเลิศ มันก็จะเกิดผลข้างเคียงที่ทำให้อาหารมีรสเค็มเช่นกัน ซึ่งมันมีผลทั้งของหวานและเครื่องดื่มเลยทีเดียว ข้อที่สิบ แพนจังสิ่งมีชีวิตที่ไม่ระบุประเภทที่ถูกสร้างขึ้นจากฝีมือของน้องจูรินั้น มันมีความสามารถในการวิวัฒนาการตัวเองได้ โดยเริ่มต้นนั้นจะเป็นขนาดไซส์เท่าแพนเค้กธรรมดาธรรมดา แต่มันสามารถขยายขนาดได้ด้วยการเก็บเลเวล ซึ่งการเก็บเลเวลของมันก็คล้ายๆกับโปเกมอนก็คือเอาชนะอีกฝ่ายเพื่อเก็บเลเวล ข้อที่สิบเอ็ด จากข้อเมื่อครู่ ผู้เสียหายที่สลบจากฝีมือแพนจังนั้น ส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เกิดจากการโจมตีทางกายภาพ แต่เป็นการโจมตีที่จิตใจจนถึงขั้นแตกสลายเลยทีเดียว โดยท่านหัวหน้าชมรมปอเอ้ย ชมรมการแพทย์ฉุกเฉินเซนะ ได้ประเมินเอาไว้ว่า รสชาติของซอสน่าจะห่วยในระดับที่ว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ยังไม่เคยเจอ และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเธอเหล่านั้นเกิดอาการเครื่องดับไป ข้อที่สิบสอง อย่างไรก็ตามนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนกินได้เช่นกัน แต่ว่าคนที่สามารถกินได้นั้นกลับมีความสามารถในการต่อสู้ที่กากเกินกว่าที่จะเอาชนะมันได้ ซึ่งนั่นก็คืออิซุมิจังแห่งชมรมชิมอาหาร ข้อที่สิบสาม จากเนื้อหาของเธอในชุดพาร์ทไทม์นั้น น้องจูริในตอนนี้กลายเป็นคนดังในเกนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในช่วงหลังๆก็มักจะมีนักข่าวตามติดจนเธอรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ในส่วนความสามารถอื่นๆของน้องจูริ จูริมีความสามารถทางด้านร่างกายที่ยอดเยี่ยมตามสไตล์ของเด็กเกนาและอาจจะเหนือกว่านิดหน่อยเรื่องพละกำลังและความเร็ว แต่เจ้าตัวก็ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เช่นกัน ในส่วนอาวุธประจำตัวของน้องแกก็คือ เอ็ม สามสิบ Luftwaffe Drilling ปืนนี้เป็นปืนลูกซองที่ใช้สำหรับการเอาตัวรอด เช่นการล่าสัตว์มากกว่าการต่อสู้จริง และจูริก็ไม่ได้ใช้มันเพื่อเอาตัวรอดจริงๆนั่นแหละ แต่เธอเอามาใช้ทำอาหาร เช่นการใช้ช็อตกันในการยิงนวดเนื้อให้นุ่มเป็นต้น แต่อย่าได้คิดว่าตัวน้องโง่เชียว เพราะจูริมีความจำและสติปัญญาในการแก้ปัญหาที่ดีมาก แต่ปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องสามัญสำนึกที่ค่อนข้างวิกฤตไปหน่อย ในด้านความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆ เนื่องจากน้องจูริเป็นคนที่มีเวลาว่างน้อย ส่วนใหญ่นั้นเธอจึงอยู่ที่ห้องครัวของเกนา คนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าตัวนั้นหากไม่นับเซนเซก็จะมีแค่สองคนก็คือน้องฟุกะและอิซุมิ ซึ่งเรามักจะรู้กันอยู่แล้วว่าฟุกะคือแม่ครัวคนดังของเกนาฝีมือของเธอนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วไป เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าถึงจะเป็นฟุกะเธอก็มีขีดจำกัดของเธออยู่ ซึ่งก็คือเธอไม่สามารถทำทุกอย่างในครัวด้วยตัวคนเดียวได้ ดังนั้นงานผู้ช่วยของเธอนั้นจึงมีความสำคัญอย่างมาก เพราะมันทำให้ฟูกะสามารถโฟกัสไปที่การทำอาหารเพียงอย่างเดียวได้ อย่างไรก็ตามจูริจะช่วยฟูกะก่อนขั้นตอนการปรุงอาหารขั้นสุดท้ายเท่านั้น เพราะถ้าเธอทำขั้นตอนสุดท้าย มันมีโอกาสสูงเลยที่อาหารจะเกิดการกลายพันธุ์ ซึ่งแพนจังหรือสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เกิดขึ้นจากฝีมือจูรินั้น เจ้าตัวก็รู้ดีนะ เพียงแค่ว่าถ้าบอกเรื่องนี้ไปใครมันจะเชื่อล่ะ เอาเถอะเรื่องนี้ตูทำใจไว้แล้ว ในส่วนอิซุมิต้องเรียกว่าเธอเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในคิวทอสที่สามารถแรกอาหารของจูริแล้วไม่ตุย แถมยังเขมือบได้อย่างอร่อยอร่อยอีกด้วย เรียกได้ว่าอาหารของจูรินั้นไม่สามารถเอาชนะเซลล์กลูเม่ในตัวของอิซุมิได้เลย ก็อย่างว่าแหละนะว่าอิซุมินั้นก็คือข้อยกเว้นสำหรับอาหารทั้งปวงบนกิวทอส โดยทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และต่อให้เป็นอาหารอะไรที่ทำเสีย แค่โยนมันลงเครื่องกำจัดขยะตราอิซุมิก็สามารถทำลายได้อย่างหมดจดและปลอดภัยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ว่าอิซุมิจะกินได้ทุกอย่างนะ ตัวอย่างเช่นของเหลวในหม้อที่มันเดือบเดือออกมา ปลาไทที่มีขาเธอก็กินไม่ได้ ซึ่งเหตุผลที่เธอแรกไม่ได้นั้น ไม่ได้มาจากกระเพาะของเธอไม่สามารถยัดหาสิ่งเหล่านั้นลงไปได้ แต่มันเป็นเพราะว่าเธอโดนตบดินก่อนที่จะได้กินมัน ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยสำหรับคนที่แม้กระทั่งแมวจะไม่มีปัญญาเอาชนะอย่างเธอ และอย่าลืมนะอีพวกเนี้ยมันเก่งระดับใกล้เคียงกับอิโอริจังเลยนะ อิซุมิจะโดนตบหัวแตกก็ไม่แปลกอะเนาะ หากจะพูดถึง Ushimaki Juri เธอคือผู้ช่วยที่แสนน่ารักของไอกิโยฟุกะ หัวหน้าชมรมโภชนาการ เธอเป็นรุ่นน้องที่เชื่อฟัง เป็นเหมือนผู้ที่คอยเยียวยาจิตใจที่อ่อนล้าของแม่ครัวใหญ่อย่างฟุกะ ที่ต้องเจอในแต่ละมื้อแต่ละเดย์หากพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นสมาชิกของชมรมโภชนาการแล้วก็ คนภายนอกอาจจะคิดว่าการทำอาหารก็คือสิ่งสำคัญที่สุด เอ่อ มันก็ใช่แหละ แต่มันต้องยกเว้นบ้างในบางกรณี และข้อยกเว้นก็คือน้องจูรินี่แหละ เพราะเธอดันมีจุดอ่อนเรื่องการทำอาหารอย่างยิ่งยวด แม้ว่ารสชาตินั้นจะไม่ได้อ่อนโยนกับลิ้นหรือกระเพาะไปบ้าง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำคัญของน้อง แต่ปัญหาสำคัญนั้นมันอยู่ที่ว่าพอน้องทำแล้วอาหารนั้นมันจะเปลี่ยนสปีชีส์ไปหรือเปล่าแหละ แน่นอนว่าปัญหานี้มันถูกหมกเม็ดไว้ในชมรมโภชนาการราวกับว่าอาหารที่ทำพลาดและถูกทิ้งในถังขยะก็ไม่ปานทว่าถ้าจะให้ถามว่าทำไมท่านหัวหน้าชมรมโภชนาการไม่เคยรายงานเรื่องนี้ออกไปเลยก็เพราะว่า ถ้าตูบอกแล้วพวกเองจะเชื่อหรือเปล่าล่ะ และเธอก็ไม่อยากให้รุ่นน้องที่แสนน่ารักของเธอนั้นต้องเดือดร้อนไปด้วยลงท้ายแล้วไอ้เรื่องหนวดเดือบๆที่ทำให้นักเรียนหญิงของเกน่าต้องเหนียวเหนอะหนะกับคราบซอสสีเขียวนั้นมันก็ได้กลายเป็นเรื่องลึกลับตำนานสถาบันไป น้องจูริเธอไม่เคยเฉลียวใจเลยว่าฟูกะนั้นเคยบอกว่าถ้าเธอไม่มีจูริเธอเองก็ไม่สามารถทำงานได้ไหวซึ่งถึงแม้ว่าจูริจะคิดว่ารุ่นพี่ของเธอนั้นแค่ให้กำลังใจแต่แท้จริงแล้วนั่นก็คือเรื่องจริงนั่นเอง นั่นก็เพราะเธอผู้นี้ก็คือรุ่นน้องและผู้ช่วยคนสำคัญของเธอ ในปัจจุบันนั้นน้องจูริก็ยังคงฝึกฝนตนเองอยู่แม้ว่าในตอนนี้จะช่วยเหลืออะไรรุ่นพี่ได้น้อยมากแต่อย่างน้อยๆเธอก็มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะทำอาหารให้กับคนกินได้ทานด้วยความรักอันเปี่ยมล้น แม้ว่านั่นอาจจะทำให้คนที่ได้รับความรักอันเปี่ยมล้นของเธอนั้นได้รับความรักแบบจุกอกจนต้องหามเข้า ไอ ซี ยู ก็ตามที และเรื่องราวของเธอคนนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป โอเคสำหรับเรื่องราวของ Ushimaki Juri ผู้ช่วยหัวหน้าแม่ครัวของเกน่าก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนเราก็แค่กดไลค์ Subscribe ส่วนคนที่มี sub ก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ